โอเคครับครับผมสวัสดีครับ ครับวันนี้นี่เดี๋ยวก็พาช่างมานะฮะ มาดู สืบเนื่องมาจาก ห้องน้ำที่ผมไลฟ์เมื่อวานนะครับ แล้วก็วันนี้ก็คือตัวนะฮะ วันนี้คือเราจะพาตัวดักกลิ่นเนี่ย นะครับตัวดักกลิ่นนี่คือตัวดักกลิ่นนะครับ นี่นะฮะ คือตัวดักกลิ่นตัวดักกลิ่นสำหรับ ห้องน้ำที่ มีกลิ่นนะฮะ ก็คือตัวดักกลิ่นตัวนี้ ไม่ใช่เป็นแบบไหนนะฮะก็คือว่าเป็นตัวที่ก็เรียกว่า เพื่อที่ต้องการ ให้ โถส้วมเนี่ย รูของคอห่านเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ พออยู่ตรงนี้เนี่ยแล้วทีนี้ตัวดักกลิ่นตัวนี้เนี่ย ก็ จะทำการก็เรียกว่า จับ ให้มันให้มันตรงรูพอตรงรูแล้วทีนี้เนี่ยไอตัว โถส้วมที่มีรูที่จะ ออกมาจากโถส้วมเราก็จะมีรูพอมีรูตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องหย่อนตรงให้มันลงตรงนี้พอดีนะครับ พอหย่อนลงตรงนี้พอดีเนี่ย แล้วทีนี้เนี่ยอุจจาระหรือว่าสิ่งปฏิกูลต่างๆเนี่ยก็จะวิ่งลงไปในนี้นะพอวิ่งลงไปในนี้แล้วก็มันก็จะไม่ ไม่มาติดอุจจาระก็จะไม่มาติดตรงตรงบริเวณนี้นะครับพอไม่มาติดตรงบริเวณนี้เนี่ย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกาวเพื่อที่จะทำให้มันแน่นนะครับแล้วก็อากาศมันก็ภายในเนี่ย มันก็จะออกมาไม่ได้นะครับพอออกมาไม่ได้แล้วก็พอโดนอะไรกดทับตรงนี้ด้วย แล้วก็ มันก็จะปิดแน่นพอปิดแน่นแล้วก็ น้ำก็ไม่สามารถกระเพื่อมออกมาด้านข้างอะไรได้ น้ำก็จะส่งลงไปตรงนี้อย่างเดียวนะครับพอส่งลงไปตรงนี้อย่างเดียวแล้วก็ตรงนี้ก็ มันมา ส้วมนี้เขาถูกออกแบบมาเพื่อว่า ตรงนี้เนี่ยจะมากดทับตรงนี้พอดีนะครับพอมากดทับตรงนี้พอดีก็จะไม่มี อะไรเล็ดลอด ออกขึ้นมาข้างบน พอไม่มีอะไรเล็ดลอดขึ้นมาข้างบนเนี่ยกลิ่นพวกนี้ ก็จะไม่มีในเมื่อว่าเราทำท่อระบายอากาศออกไปข้างนอกแล้วพอเราทำท่อระบายอากาศออกไปข้างนอกแล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีกลิ่นที่สามารถที่จะ ออกมาทางห้องน้ำได้นะครับก็เขาเขาเขาเรียกว่าเป็นตัวดักกลิ่น นะเป็นตัวดักกลิ่นทีนี้ ก็ต้องช่างก็ต้องทำตามขั้นตอนนี้นะฮะพอทำทำทำตามขั้นตอนนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ห้องน้ำเนี่ยไม่มีกลิ่นนะฮะ ทีนี้ถ้าถ้าเราไม่มีตัวนี้ก็ทำได้แต่ว่า มันมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือว่าตรงนี้เขาออกแบบผลิตภัณฑ์มาตัวนี้ไว้สำหรับตัวดักกลิ่นโดยเฉพาะ แล้วก็แล้วก็จะมีตัวดูดอากาศนะ ตัวดูดอากาศตัวนี้เราก็ต้องนะเราซื้อมาจากทางร้านแล้วพอซื้อมาจากทางร้านเนี่ยก็ทีนี้ก็ เอ่อก็ต้องทำให้น้องเขาเดินท่อมา แล้วเลียดมานี่พอลงตรงมาแล้วก็ มาจ่ออยู่ตรงนี้นะแล้วก็ถอดตัวนี้ออกเพื่อที่จะ เปิดพัดลมแล้วก็เปิดสวิตช์เนี่ย ให้มัน ติด ทีเดียวเหมือนกันนะพอติดทีเดียวเหมือนกันแล้วก็มันก็จะทำให้ อ่าพอเปิดสวิตช์ปุ๊บไฟก็ติดพอไฟติดสวิตช์ก็ทำงาน นะพอสวิตช์ทำงาน พัดลมดูดอากาศก็ทำงานมันก็จะทำงานให้มันเอื้อมันเอื้อกันนะครับ โอเคแล้วก็พอตรงขั้นตอนนี้เสร็จยาแนวอะไรเสร็จ test เรียบร้อย นะ test น้ำ test อะไรดูเรียบร้อยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร โอเคนะครับเดี๋ยวให้ช่างสองคนนี้จัดการทำแล้วก็ยังไงก็ค่อยกลับมาทดสอบกันดูอีกครั้งนะ โอเคครับ วันนี้เท่านี้ก่อนสวัสดีครับ